เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับเจอกันทุกวันนะครับกับรายการ Big Talk Big Story นั่นเองนะครับกับพวกเราทีมข่าวของ PostToday วันนี้ผมมากับคุณวิษณุนุ่นทองนะครับนานๆจะมาสักทีหนึ่ง
ครับ ไม่นานหรอกแผลมันมาเป็นประจำ
ถ้าคุณวิษณุมาเนี่ยคือคุยเรื่องอื่นไม่ได้ต้องเน้นเรื่องการเมืองเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็คุยกับคุณเกียรติศักดิ์ก็เรื่อง ที่เกี่ยวพันกับเรื่องเศรษฐกิจบ้างนะครับก็ห่างหายแล้วก็ทิ้งช่วงเรื่องการเมืองเนี่ยมานานพอสมควร
ครับ คือจริงๆแล้วกับคุณเนี่ยทิ้งช่วงแต่ว่ากับแฟนเพจเนี่ยเรามีเป็นประจำนะเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าผมกับคุณชลิตก็
ครับ ครับ
เพิ่งพูดไปเหมือนกันนะครับเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ก็อาทิตย์ก่อนไง
อาทิตย์ก่อนครับแต่ว่า วันนี้ที่เรายังจับมาเป็นประเด็นสำคัญเนี่ยเพราะว่าพรุ่งนี้ศาลก็จะตัดสินแล้วเหมือนกันนะครับว่า
ครับ ใช่
ตกลงแล้วไอ้ที่อำนาจของรัฐสภาเนี่ยมีอำนาจในการที่จะ แก้ไขรัฐธรรมนูญโดยให้สสรเนี่ยมีอำนาจแก้ไขทั้งร่างได้หรือไม่อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทุกคนจับตามองอยู่เพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญทางการเมืองทุกยุคทุกสมัยฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยมันก็ต้องมาโฟกัสกันหน่อยว่าตกลงแล้วถ้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญ มีมติมันแนวโน้มมันจะเป็นยังไงเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ
ครับ คือวันนี้เราจะบอกไม่ได้หรอกว่ารับได้หรือไม่ได้นะ
ครับ
คือต้องยังไงก็ต้องฟังวันพรุ่งนี้
เอาว่าถ้าได้คืออะไรไม่ได้เพราะอะไรอันนี้เราจะมาประมวลสถานการณ์ก่อนที่จะไป ลุ้นกันในวันพรุ่งนี้แต่ว่าเอาละก่อนที่จะเข้าสู่
ครับแต่ก่อน ไปเรื่องวันพรุ่งนี้เนี่ยเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเอาเรื่องให้แฟนเพจเราได้เห็นภาพสักนิดหนึ่ง
รัฐธรรมนูญนะ อัปเดตทางการเมืองหน่อย
อัปเดตเกี่ยวกับการปรับครม.หน่อยนะครับเพราะว่า
คือการปรับครม.เนี่ยนะคุณสมชาย
ครับ
นะความคืบหน้าก็ ก็ชัดเจนแล้วว่าพลเอกประยุทธ์ก็ปรับเล็กน้อย
อืม
นะปรับเพียงเล็กน้อย
ไม่ใช่ปรับใหญ่
ไม่ใช่ปรับใหญ่คือปรับเล็กน้อยก็อย่างที่เราพูดกันแหละคือว่าถ้าปรับใหญ่มากเนี่ยก็แน่นอนว่ารัฐบาลมันจะสะเทือน
ครับ ครับ
นะแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้น ทีนี้ในพรรคร่วมเองก็ยังไม่อยากปรับเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะว่า ทุกคนอยากเป็นรัฐมนตรีกันหมด
อืมใครบ้างไม่อยากเป็นรัฐมนตรี
แล้ วยิ่งปลายเนี่ยมันอาจจะทำให้ยิ่งรัฐบาลสะเทือนได้
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อยัง
ปลายที่ว่านี่คือปลายรัฐบาลใช่ไหม
ก็มีกระแสร้อนการเมืองไม่รู้เมื่อไหร่จะเป็นปัญหาเนี่ย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเมื่อยังไม่ถึง2 ปีก็ขอจะหยิบยกไปไว้2
ครับ
ปีตอนนี้ประมาณปีครึ่ง
หมายถึงว่า2 ปีค่อยปรับใหญ่
ค่อยปรับใหญ่กันอีกที
แสดงว่าเขามีข้อตกลงกันใช่ไหมอย่างนี้
ภายในก็ เห็นทุกพรรคก็พยายามไปอธิบายว่าอย่างนั้น
อืมอืมครับ
นะ ก็อาจจะยังเหลือไม่กี่เดือน
ครับ
ก็จะครบ2 ปีก็เลย
อ่า
ยกว่าปรับเพียงเล็กน้อยก่อนอย่าเพิ่งปรับเยอะอะไรทำนองนี้
ครับ ปรับเล็กก็หมายถึงว่าปรับตำแหน่งที่ว่าง
ก็ตำแหน่งที่ว่างนะครับอย่างพลังประชารัฐเนี่ยนะครับก็จะปรับเพียงเล็กน้อยก็คือ เอาคุณอิทธิพลคุณปลื้มจากรัฐมนตรีวัฒนธรรมไปเป็นรัฐมนตรีดี
ครับรัฐมนตรีวัฒนธรรม ดีแทนของคุณกระทรวงพุทธิพงศ์คุณพุทธิพงศ์ใช่ไหม
คุณอิทธิพลปุณการนะครับ
ครับ
ขณะที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับก็จะเอาคุณชัยวุฒิ คมาคมนุสรณ์นะครับซึ่ง
คมานุสรณ์ใช่ไหม
คมานุสรณ์นะ
ครับ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการณเวลานี้นะผมยังเป็นอย่างนี้อยู่คือ
คนนี้ นี่ของพรรคพลังประชารัฐคุณชัยวุฒินี่เป็นเลขาวิปด้วย
แล้วก็ เลขาวิปแล้วเป็นก็ใกล้ชิดหลายส่วนก็คือส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็น
ครับ ครับ
คนหนึ่งในกปปส.เดิม
ครับ
นะแล้วก็เป็นเลขาวิปแล้วก็เป็น
อืม
ขั้วประชาธิปัตย์ด้วยในที่ผ่านมาในอดีตนะครับ
ครับเคยเป็นสสประชาธิปัตย์มาก่อน
ฉะนั้นคุณชัยวุฒิก็อาจจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
แทนของคุณณัฐพลนะ
โดยที่ แทนคุณณัฐพลขณะที่คุณตรีนุชเทียนทองนะหลานป๋าเหนาะแต่ว่าครั้งที่ผ่านมาก็สู้กับป๋าเหนาะนะ
ครับ ครับลงแข่งกับป๋าเนาะ
ลงแข่งกับป๋าเหนาะปรากฏว่าป๋าเหนาะทีมป๋าเหนาะเนี่ยทีมลูกเนี่ย
อืม ครับ
ตกหมดเลย
อืม
นะทีมหลานได้หมดเลย
ทีมหลานได้หมดลูกป๋าเนาะตก
นะฮะ ตกนะคุณสรวงศ์เทียนทองหลานได้หมดนะคุณฐานิตคุณตรีนุชแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับก็ได้หมดเลย
แต่หลานได้ โอ้ ครับ แต่ว่าเขาไม่ได้หักกันใช่ไหมลึกๆแล้วก็หักกันหรือเปล่า
ไม่ก็
มีแผนอะไรไหมเอ๊ะลูกกับหลานแข่งกัน
อาจจะมีกันบ้างแหละแต่ว่ามันก็มองได้หลายส่วนนะมองว่าป๋าเหนาอาจจะเล่นสองหน้าก็ได้อย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าก็แล้วแต่การประเมินแต่ว่าณเวลานี้คือว่า
ครับ อืม ครับ
แม้ถ้ามันเล่นสองหน้าเนี่ยคุณสนอเองไม่อยากให้ลูกตกหรอก
อืม
นะเพราะอุตส่าห์ปั้น
ลูกมันในเนื้อนะใช่ไหมมันเลือดเนื้อไงลูกมันต้องรักมากกว่าหลานอยู่แล้ว
เอาก็แน่นอนคุณสรวงศ์เนี่ย แล้วก็คุณตรีนุชมาได้เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยป้าอุก็เคยเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมนะ
ครับ
ป้าอุคืออุไรวรรณเทียนทองภรรยาคุณสนอ
ครับ อืมเคยนั่งตำแหน่งนี้มาก่อนแล้วครั้งนี้ก็มีชื่อคุณตรีนุชจะเข้ามานั่งตำแหน่งนี้แทน
นะครับก็ ครับ ก็ ใช่ครับ
แสดงว่า บารมีของป๋าเหนาะในพรรค
ไม่จริงก็ไม่ใช่บารมีของป้าหนอไม่ใช่แล้วครับเพราะว่าเขาก็ชนะมานะเขาอุตส่าห์ย้ายจากเพื่อไทยไปอยู่กับพลังประชารัฐก็ถือว่าเขาก็
ไม่ใช่เหรอ อ่า ครับ ครับ อืม
ลงทุนหักกับป๋าหนอพอสมควรไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย
ครับ ครับ
คือใครจะมองว่าอาจจะป๋าหนออะไรเงี้ยอย่างนั้นอย่างนี้แต่สุดแท้แต่ว่าเขาเอาลูกไปลงแล้วลูกเขาแพ้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับ ครับ
ปกติเนี่ย ถ้าเขาจะ
ลูกแข่งกับหลาน
ซูเอียนะ
ครับ
ก็ อาจจะเว้นที่ให้ลูกสักคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็หลานมาอีกสองคือเทียนทอง กวาดหมดเลยสระแก้วอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าไม่ใช่เป็นอย่างนั้นก็สู้กันจริง
ครับ สู้กันจริงแพ้ลูกแพ้จริง
แพ้จริง
อืม
ฉะนั้นก็มาถึงนาทีนี้ก็ ผมว่าไม่เกี่ยวกับปันหรอกไม่ใช่บารมีของปันหรอกแต่เป็นบารมีของกลุ่มที่
ครับ อืม คือพรรคอยากตอบแทนใช่ไหม
เทียนทอง พรรคก็อาจจะคงจะอยากตอบแทนแล้วก็จะยึดโยงเอาไว้ในพื้นที่ที่เป็นบูรพาพยัคฆ์
อืมครับ อืม
สระแก้วนี่ถือว่าเป็นเขตของบูรพาพยัคฆ์อยู่แล้วคือสายทหารเขาอยู่แล้วนะครับ
ครับ นี่คือโผล่าสุดของฝั่งพลังประชารัฐ
ครับ ส่วนของประชาธิปัตย์
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ สู้กันนะในพรรคนะระหว่างคุณ ศรีนิตเลิศไกลสส สุราษฎร์ธานีนะซึ่งสสเนี่ยสุราษฎร์ธานีคือได้มา6คน
ครับ ครับ
นะก็มีการผลักดันคุณสุนิตเลิศไกลขึ้นมา
ครับ
นะครับขณะเดียวกันอีกฝากหนึ่งก็สนับสนุนคุณสสพัทลุงนฤทธิ์ขำนุรักษ์
ครับ คุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์
แต่จะดูตามนี้ก็คุณนฤทธิ์น่าจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วย
เพราะว่าถือว่าเป็น พรรษาทางการเมืองมากกว่าใช่ไหม
พรรษามันไม่เกี่ยวคุณ
เกี่ยวไหม
ศรีนิตน่าจะเยอะเหมือนกันนะ
เอาเหรอฮะ
ก็หลายสมัยเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
ไอ้นี่ที่ให้เนี่ยนะที่ให้คุณ นฤทธิ์เนี่ยเพราะว่าเดินตามหลังคุณจุรินทร์มานมนานนะก็น่าจะเข้าวินไป
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็ดูให้แข่งเฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นคุณนฤทธิ์แล้วเวลานี้
ครับ อืม
นะครับ
ล่าสุดนฤทธิ์ขำนุรักษ์
แล้วก็ จะพยายามคือคุณจุรินทร์ก็อาจจะไปแก้ผมว่าคุณนฤทธิ์เป็นมุสลิมก็อาจจะไปเอาฐานมุสลิมมาทางภาคใต้บ้างอะไรบ้างอะไรก็ว่าไป
ครับอันนี้คือปมที่เอามาหักล้างกัน
เอามาดูให้เห็นว่ามันมีประเด็นที่จะ
หลากหลายใช่ไหม
หลากหลายอะไรต่างๆนะครับ
อืมครับแล้วกระทรวงอ่ะกระทรวง
ก็ ทีนี้ คุณนฤทธิ์เองเนี่ยคือมีการเจรจากันระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
นะครับมีการแลกกระทรวงรัฐมนตรีช่วยกันก็คือคุณนฤทธิ์เองก็จะไปเป็นช่วย
ครับ
พาณิชย์แทนคุณวีรศักดิ์นะครับจากพรรค
ครับ
ภูมิใจไทยก็สรุปง่ายๆคือว่าคุณกระทรวงพาณิชย์ก็คุณจุรินทร์ก็เอาคนไปดูซะเลย
ก็หมายถึงว่า อยู่กระทรวงเดียวกันก็เป็นรัฐมนตรีของพรรคเดียวกันไปเลย
ใช่
อ๋อครับไม่ต้องมาแยกกระทรวงเหมือนที่ผ่านมา
รับผิดชอบไปเลย คุณวีรศักดิ์ก็คุณวีรศักดิ์ตอนนี้ก็
เสียแป้งมันนั่นใช่ไหม
อาจจะกลับมาเป็นรัฐมนตรีคมนาคมซึ่งมาอยู่กับคุณศักดิ์สยาม
รัฐมนตรีช่วย
ใช่
คุณศักดิ์สยามเป็นว่าการ
ก็ลองดูว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแต่ว่าแนวโน้มตอนนี้คือภูมิใจไทยยังไม่เปลี่ยนตัว
ครับ
ก็น่าจะเป็นยังเป็นคุณวีรศักดิ์อยู่
ครับแต่ว่ากระทรวงนี่ค่อนข้างที่จะแน่ว่าสลับกันแน่นอน
ครับคือจริงๆแล้วผมดูนะถ้าเป็นอย่างนี้คือที่บอกก็คือมันผูกขาดหมดนะถ้าอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คือพรรคไหนก็ไปอยู่พรรคนั้น
อืม
แต่มองว่าดี มันก็มองว่าเป็น
ดีไหมเพราะว่าการบริหารงานจะได้ไปในทางเดียวกันนะถ้ามองอย่างนั้น
ผมไม่ค่อยจะมองอย่างนั้นนะคือผมว่าเป็นรัฐมนตรีช่วยมันก็ต้องมีรัฐมนตรีอีกพรรคหนึ่งเข้ามาคานได้มาสอดส่องได้อะไรได้
ครับมาคานได้แต่ว่า คือถ้าอยู่พรรคเดียวกันหมดก็ต้องเอออห่อหมกจะ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะคานกันนี่แหละมันเลยรู้สึกว่าแหมไม่เอาไปเลยพรรคใครพรรคมันดีกว่า
ทำอะไร ครับจะได้
แบ่งเค้กไปแล้วนี่
ไม่ต้องมีใครมาขัดแข้งขัดขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ต้องมาโวยวายว่าไอ้กระทรวงนี้ไม่ได้ดู ไอ้นู้นอันนี้อะไรต่าง
โอว่าการคุมแต่กรมสำคัญสำคัญใช่ไหมช่วยว่าการดูกระทรวงดูกรมที่ไม่สำคัญเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ครับ
ตัดข้อครหา
นะก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
พรรคเดียวกันซะเลย
นั่นแหละแก้ปัญหาโดยหวั่นพรรคแตกก็เลยมาดูในสูตรเนี้ยสูตรและปรับแล้วอย่างที่บอกไม่ได้อะไรเลย
ครับ
นะ
<laughs> ได้สิใช่ไหม
ได้
เขาก็ได้เก้าอี้กันไปไง
ก็อันนี้ก็จะเป็นปมอีกปมหนึ่งที่ทำให้มันเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองที่รัฐบาลจะต้องเผชิญกับแน่นอนว่าวิกฤต
ครับ
ตาความรู้สึกของผู้คนว่าเอ๊ะแก้ปรับครม.แล้วไม่ได้ทำให้ดีมีโอกาสแล้วไม่ได้แก้ไขอะไรต่างๆเนี่ยก็ว่ากันไป
ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนอีกประเด็นหนึ่งทีนี้เป็นประเด็นร้อนที่สำคัญอีกก็คือเรื่องของ
ก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญคือพรุ่งนี้
ศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีกำหนดนัดแถลงด้วยวาจานะปรึกษาหารือแล้วก็ลงมติรวมถึงอ่านคำวินิจฉัย
ครับ ครับ
ยติที่รัฐสภาส่งให้ศาลชี้ว่าอำนาจตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่โดยผลของคำวินิจฉัยเนี่ยย่อมมีผลต่อทิศทางการเมืองและการแก้ไขรัฐธรรมนูญในอนาคตนะใช่ไหมฮะซึ่งวันนี้เราก็ไปดูบรรยากาศที่ศาลนิดหนึ่งปกติแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีการอ่านคำวินิจฉัยอะไรจะมี
ครับ
การดูแลรักษาความปลอดภัยตำรวจเนี่ยจะมากันเยอะแต่พรุ่งนี้
ครับครับ
บังเอิญว่า เขาเป็นการประชุมกันภายใน
ครับ
ไม่มีการนั่งเป็นองค์คณะพิจารณาไง
ครับ
ประชุมเสร็จก็จะมีการแจกเป็น
เป็น delete
เอกสารข่าวนะครับให้กับสื่อมวลชนเนี่ยดังนั้นบรรยากาศวันนี้ก่อนที่จะมีการประชุม1วันมันก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะฮะตำรวจก็ไม่มีเฉพาะเจ้าหน้าที่รปภ.ของศาลก็มาดูแลตามปกตินั่นเองนะครับ
ครับ
คือไม่มีการจัดเตรียมสถานที่เหมือนวันที่องค์คณะตุลาการนั่งบัลลังก์เพื่ออ่านคำวินิจฉัยนะฮะ โดยรอบอาคารที่อาคารเอราชบุรีดิเรกฤทธิ์เนี่ย ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญก็ ปกติคือดูแล้วก็เห็นเลยว่าไม่ เหมือนกับปกติแบบทุกวันไม่ค่อยคึกคักอะไรมากนะครับ
คืออย่างเงี้ยศาลก็ต้องลดความร้อนแรงลงละคือถ้าเป็นนั่งอ่านนะครับนั่งแถลงอย่างเงี้ยอาจจะมีม็อบไปอะไรไปเยอะ
ครับ ถูกจับตาเยอะใช่ไหม
ฉะนั้นเนี่ยก็แน่นอนว่าลดกระแสลงไปที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าก็อยากจะแจกเอกสารเลยไม่นั่งแถลงเลย
ครับ
นะครับก็คือ
ประชุมเสร็จก็เอาเอกสารมาแจกนักข่าวเลย
ใช่เป็น press release เลยแต่ว่าสื่อก็คงจะไปกันแล้วฮะเพราะว่า
เป็นเอกสารไป ครับ
อันนี้ก็คือเป็นการติดตามความคืบหน้าเพราะมันสำคัญจริงๆนะครับทีนี้ถามว่า พรุ่งนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงนะ ผมนี่นะคุณสมชายประเมินนะ
ครับ
ผมว่าศาลก็คงจะ ให้ผ่านนะสำหรับผมนะ
หมายถึงว่า
คือไม่ขัดรัฐธรรมนูญ
ให้สภาสามารถตั้งสสรได้
ใช่
ครับ
เพราะว่าอย่างนี้คือทำไมมันแบบนี้คือว่าแน่นอนโดยข้อกฎหมายโดย ในช่วงที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ตามเพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่แล้วว่าต้องทำประชามติ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ห้ามสิ ถูกไหมในรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้อยู่แล้ว
ครับ ทำประชามติใช่ไหม
ใช่ก็ถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับอะไรต่างๆต้องทำประชามติ
ครับ
จะมีการแก้ไขวิธีการอะไรต่างๆต้องทำเป็นประชามติ นะครับฉะนั้นผมคิดว่า แล้วก็ที่ผ่านมาในอดีตก็เคยมีการ แก้ไขในลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะแล้วก็จะถ้าตีแบบที่
มันก็ถ้าคือมีการแก้ไขแต่ว่าไม่เคยมีการส่งให้ศาล พิจารณาแบบนี้
ใช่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 ครับ
นี่ถือเป็นครั้งแรกที่
นี่ส่งให้ศาลเป็นครั้งแรก
ครับ
นะครับแล้วก็อีกที่สำคัญก็คือว่าการแก้ไขในครั้งนี้เนี่ยนะครับว่า ก็คือว่าเอาละในสมัยก่อนก็มีกันมาแล้วก็คือใช้เป็นการตั้งสสรคือในปี39แล้วได้รัฐธรรมนูญปี
ครับ
40นะครับก็คือกรณีปี34ต้นนะ ปี39โทษทีแล้วก็ได้รัฐธรรมนูญปี0รัฐบาลธรรมฐานก็เนี้ยตั้งสสรขึ้นมา
ครับ ครั้งนั้นก็มีสสรมายกร่าง
ครับก็มีมายกร่างมีอะไรต่างๆคือกฎหมายมันก็ไม่ได้ห้ามอย่างที่บอกนะครับทีนี้
ครับ
ถามว่าอันนี้คือเป็นปัจจัยที่เห็นว่าโดยข้อกฎหมายนะว่ามันอาจจะไม่ขัด
ครับ อืม
นะแล้วก็ ปัจจัยทางการเมืองก็คือว่า ศาลไม่อยากจะเอาปมร้อนมาตรงนี้หรอก
ครับ
เพราะถ้าศาลเบรกการแก้ไขตรงนี้ปุ๊บแน่นอนว่ากระแสสังคมที่คอยจับจ้องอยู่กระแสม็อบที่เคย
เคยต้านที่สภาใช่ไหม
มีเคยต้านยังมีอยู่ทั้งหมดตอนนี้
ครับจริงๆแล้วไอ้
ก็จะไม่พุ่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ตอนนี้ก็มีหึมๆกันอยู่แล้ว
ครับ
ว่าบางประเด็นที่อย่างที่บอกเราตัดสินมาเนี่ยเกิดความเคลือบแคลงใจอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีม็อบและมีการพูดกันถึงเรื่องการจะไม่ให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอีกต่อไปมีประโยชน์อะไรยังไงตอนนี้ก็มีการพูดในวงกว้างอยู่เหมือนกัน
อืมครับ
ฉะนั้นถ้ารัฐธรรมนูญมาทำอย่างนี้ปึ้งขึ้นมาเนี่ย
อืม
แน่นอนประเด็นในการที่ เรียกร้องให้มีการยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญต่อไปอะไรต่างๆมันก็จะกระพือขึ้นอาจจะแรงขึ้น
อาจจะแรงขึ้นด้วย อืม
นะ
ครับ
สาม ก็คือว่า เขาจะมีการพูดกันถึงเรื่องอำนาจละว่าอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญกับอำนาจของรัฐสภาเนี่ยตกลงมันยังไงกันแน่
ครับ ใครจะใหญ่กว่ากันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันก็จะทำให้เกิดปัญหาของการอำนาจเพราะว่าถ้าสภาไม่มีอำนาจในการแก้ไขกฎหมายแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยจะยังไงนี่แค่อำนาจในการแก้ไขกฎหมายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวว่า
ครับ อืม
ผิดรัฐธรรมนูญในเรื่องของ ไปแก้ไขแล้วทำผิดรัฐธรรมนูญ อะไรหรือไม่ยังไงต่างๆมีข้อกำหนดชัดเจนอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าแก้เรื่องของเกี่ยวกับรูปแบบของรัฐอย่างนี้ไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญ
ครับ
หรือไปเกี่ยวกับสถาบันอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ย
หมวดหนึ่งหมวดสองใช่ไหม
ก็ไม่เกี่ยวแล้ว
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่า แน่นอนว่าถ้าจะบอกว่าจะมีการแก้ไข ไม่เกี่ยวกับเรื่องสถาบันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
เขาก็ประกาศตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
หมวดหนึ่งหมวดสองเขาก็ไม่แตะอันเนี้ย
ครับ
ทีนี้ ประเด็นร้อนตรงเนี้ยก็แน่นอนผมมองว่านี่ประเด็นทางการเมืองถ้าศาล ไปตีความไปจัดการเองอย่างที่บอกแล้วมันก็จะมีแรงเคลื่อนไหวที่จะ ให้มีการตรวจสอบหรือมีการประเด็นร้อนทางการเมืองให้กับศาลรัฐธรรมนูญ หนักหน่วงขึ้นกว่าเดิม
คือศาลจะถูกวิจารณ์เยอะแล้วก็จะถูกตรวจสอบเยอะ
ได้แล้วเผลอๆก็อาจจะมีการเสนอให้มีการยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆอีกมากมาย
ใช่ไหม คุณก็เลยบอกว่าดังนั้นเนี่ย
อันนี้ก็เป็นประเด็นทางการเมืองนะประเด็นข้อกฎหมายผมก็พูดไปแล้วนะ
อ่า ครับ
ว่าโอ้มันก็ไม่เข้าที่ผ่านมาแต่ถ้าประเด็นทางการเมืองก็จะแรงกดดันก็จะไปตกอยู่ที่ศาลหลายคนบอกว่าโอ้แล้วศาลจะไปรับเรื่องนี้ทำไม
อืม ครับ
ในเมื่อ มันก็กฎหมายหรืออะไรต่างๆมันเป็นเรื่องประเด็นทางการเมืองไม่ใช่เป็นประเด็นเรื่องของแล้วมันจะกลายเป็นความขัดแย้งขององค์กรอีกนะอย่างที่ผมบอกรัฐสภากับ
ครับ ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญอันเนี้ยเป็นประเด็นเหล่านี้ผมมองว่าศาลรัฐธรรมนูญเอง ก็ ผมดูประเด็นแล้วมันไม่น่าจะให้ผ่านไปทีนี้พอให้ผ่านไปปุ๊บถามว่า ผ่านไปแล้วให้สวเป็นคนตัดสิน
เพราะว่าผ่านไปแล้วเนี่ยยังต้องผ่านสวอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใน ใช่เพราะว่าสวเนี่ยจริงๆจะนัดโหวตกันในวันที่17นี้ไม่ใช่สวหรอกครับรัฐสภา
แล้วสภาก็คือมีทั้งสสและก็สว
แต่ว่าก่อนหน้านี้คือหมายถึงว่าเสียงของสวเนี่ยเป็นตัวปัจจัยสำคัญเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไว้ว่าถ้าหากมีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องใช้เสียงสว1ใน3คือ
จำนวนเท่าไหร่ครับ
84คน
ต้อง84คนเห็นชอบด้วย
84 คนเห็นชอบด้วยนะครับ ต้องใช้เสียงอย่างน้อยนะ
อย่างน้อย
84 1ใน 3 ไม่ต่ำกว่า
คือไม่ต่ำกว่า 84นั่นแหละ ครับ
84แต่ว่าเสียงของฝ่ายค้านต้องไม่ต่ำกว่า 20% นะครับอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ร่วมด้วยฉะนั้นเนี่ยประเด็นมันคือไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
โทษนะประเด็นไปอยู่ที่
ประชุมรัฐสภา
สว คือผมว่าพรุ่งนี้ยังไงเนี่ย คือถ้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าผ่านไปได้
ครับ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็จะไปตกอยู่ที่วุฒิสภา
ครับ
แรงกดก็จะไปอยู่ตกที่วุฒิสภาเพราะว่าวุฒิสภาจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ตรงนี้เป็น
จะต้องมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง
ต้องมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง
มันก็เหมือนกับรับเผือกร้อนได้ไหมเรียกเป็นเผือกร้อนได้ไหมถ้าตรงนี้
คือผมว่าแน่นอนว่า ศาลรัฐธรรมนูญไม่น่าจะรับเผือกร้อนตรงนี้ไงที่บอก
ครับ
ก็ น่าจะ ดูด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็น่าจะผ่านไปยัง
ที่ประชุมรัฐสภา
วุฒิสภาให้วุฒิไปตัดสินหรือว่า84คนเนี่ย
ครับ
เป็นยังไง
แต่ว่าถ้าเราดูความเคลื่อนไหวของวุฒิก่อนหน้านี้ก็มีการประกาศชัดเจนหลายคนนะว่าเขาจะคว่ำเลยเขาประกาศออกมาแล้วว่าเขาไม่เห็นด้วย
ครับ ครับ คือตอนนั้นแหละจะคว่ำแต่ว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าการแก้ไขอย่างเนี้ย ไม่ผิดกฎรัฐธรรมนูญนะ
ครับสามารถทำได้ตั้งสสรขึ้นมา
สามารถทำได้เนี่ยเขาก็ต้องไปคิดหนักละสวว่าเฮ้ยศาลให้ไปแล้วนะปัญญาอยู่ที่คุณ
ครับ
คุณก็มีปัญหาสวก็ตั้งประเด็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องไปแก้ไขเรื่องพระราชอำนาจนะ 38 มาตรา
ครับ
คือหมวด1หมวด2เนี่ยเขายกเว้นมาแล้วแต่ว่าเขายังข้องใจมาตรา30
ครับ
กว่ามาตรา
มีทั้งหมด38 นะ
38 ที่เกี่ยวโยงเกี่ยวพันกัน
ครับ
ก็แน่นอนละเขาก็มีการเตรียมการที่จะอธิบายกันตรงนี้นะครับ
ครับ
คือสวใช้
เหมือนกับเขามีธงของเขาอยู่แล้วใช่ไหมถ้าอย่างนี้38มาตราเนี่ยว่าถ้ามันไปแก้แล้วมันกระทบ 38
คือถ้ามันแก้ทั้งหมดอย่างที่บอกแหละถ้าไปล็อกไม่ให้แก้อย่างนั้นอย่างนี้มันจะไปเกี่ยวพันกันมั่วไปหมดฉะนั้นเนี่ยทางกรรมาธิการเองก็ไม่อยากแก้ไขในส่วนนี้เพราะว่าหมวด1หมวด2เขาห้ามอยู่แล้ว
ครับ ฝ่ายค้านเองเขาก็ประกาศชัดอยู่แล้วหมวด1หมวด2ไม่แตะใช่ไหม
ก็ไม่แต่อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าถ้าสวอยากจะคว่ำเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็แรงกดก็ต้องมาอยู่ที่สวแล้วแรงกด <coughs> ขออภัยนะครับ แรงกดไปลงที่สวแล้วสวกับรัฐบาล ก็เขาก็มองว่ายังไงเนี่ยนะครับก็คุยกันได้ถ้าพลเอกประยุทธ์ก็ดีคนในรัฐบาลก็ดีพลังประชารัฐก็ดีไม่ไปไกลเกลี่ยเรื่องสวมาไม่อะไรต่างมาปล่อยให้ตกเนี่ยนะครับก็คนที่ต้องโดนกระแสกดดันคือรัฐบาลและก็สว ฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะมีแรงกระเพื่อมตามมาแน่นอน
ครับ
แล้วดีไม่ดีต้องจับตามองนะ ถ้าในขั้นสวนะคุณสมชาย
ครับ
ตกขึ้นมา จับตามองดูพรรคประชาธิปัตย์นิดนึง
ทำไมต้องจับสวเมื่อกี้อะไรกับพรรคประชาธิปัตย์
อ้าวถ้าศาลรัฐธรรมนูญอย่างที่บอกแหละครับรัฐธรรมนูญไม่ผ่านขึ้นมาปุ๊บแน่นอนมันก็จะมีกระแสและประชาธิปัตย์เองเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ
มันร่อแร่มันเหนื่อย
หมายถึงว่าในพรรคใช่ไหม
ในพรรคในสภาพพรรคถ้ายังอยู่อย่างนี้อยู่กับรัฐบาลต่อไปนี้
ครับ
ก็มีแต่จะตกต่ำถามว่าทำไมถึงไม่จะตกต่ำเพราะว่า
คะแนน
เข้าไปบริหารจัดการแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะสร้างความนิยมชมชอบได้
หมายถึงว่าเข้าไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วความนิยมชมชอบไม่ได้เพิ่มมากขึ้น
ไม่ได้เพิ่มเลยก็แพ้เลือกตั้งอีกแล้วเดี๋ยวจะเลือกตั้งซ่อมอีกก็มีโอกาสจะแพ้
ครับ ถึงแม้ว่าจะ
ฉะนั้นถ้าจะเรียกกระแสคืนมาได้บ้างอะไรไม่ได้บ้างก็อาจจะต้องอ้างเรื่องรัฐธรรมนูญนี่แหละ
ชิงความได้เปรียบตรงนี้
ก็ได้กระแสกลับมาหน่อยนึงแต่ว่าในอนาคตก็อยู่ที่
ครับ
การบริหารจัดการอีก
ครับ
เนี่ยแรงกระเพื่อมในพรรคมันอาจจะต้องมาสู้มาอะไรกันอีก นะเพราะทุกคนในทางการเมืองก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลกับวุฒิคุยกันได้
ครับ ทำไมต้องจับตาประชาธิปัตย์เหมือนกับว่า
เอาประชาธิปัตย์เป็น
ที่ผ่านมาในอดีตประชาธิปัตย์เขา มักจะชิงความได้เปรียบแบบนี้ มาแล้วหรือว่ายังไง
มันก็ใช่ก็ทิศทางทางการเมืองคือประชาธิปัตย์ตอนนี้มันไม่มีสภาพอะไรที่จะ หาประเด็นทางการเมืองได้นะฉะนั้นถ้าประชาธิปัตย์อาจจะอ้างจุดยืนทางการเมืองเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญขึ้นมาแล้วถอนตัวออกไปจากพรรคร่วมแต่ว่าอันนี้ก็ต้องคิดหนักนะเพราะว่ามันก็ต้องคุยกันในพรรคคือในพรรคอันนี้อาจจะรู้สึกว่า
เรียกคะแนนใช่ไหม ครับ ครับ
คือมันอาจจะมีบริบทหลากหลายคือตอนนี้มันหลายหลายกลุ่มในพรรคประชาธิปัตย์
ครับมันจะมีจุดยืนอีกแล้วที่ผ่านมาเนี่ยการมาเป็นเข้าร่วมรัฐบาลก็ถูกโจมตีมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนี่
ก็เป็นประเด็นเงื่อนไขรัฐธรรมนูญอันหนึ่งไง
ครับ
คือถ้าจะอยู่อย่างเนี้ยแล้วก็รัฐธรรมนูญตกไปแล้วสประชาธิปัตย์บอกผมทำเต็มที่แล้วทำไม่ได้อย่างเงี้ยแล้ว
อืม อืม
อนาคตประชาธิปัตย์จะอยู่ตรงไหนถึงแม้จะอยู่ร่วมรัฐบาลไป
ครับ
ถูกไหมไอ้คนที่คิดอยากจะกอบกู้เขาพยายามจะไป สู้กันในพรรคอีกอันนี้ก็ต้องจับตาอันนี้คือการเมืองที่เป็นเอฟเฟกต์นะ
ครับ เขาอาจจะเอาไปอธิบายให้กับสังคมให้เห็นได้ทราบว่าเนี่ยเขาพยายามต่อสู้แล้วนะใช่ไหม
แต่ว่าคนก็รู้อยู่แล้วนี่การต่อสู้ของคุณคือเห็นไหมว่าพลังประชารัฐเองก็ไม่เอาแต่ต้น
ครับ
ฉะนั้นเขาไปคว่ำของคุณนั่นคุณอยู่ทำไม
อืม
มันก็มีเสียงที่คุณ อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะกลายเป็นเรื่องว่าเดี๋ยวพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องสู้กันความคิดในพรรคก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งว่าประชาธิปัตย์เองอาจจะถอนตัวจากพรรคร่วมหรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะ
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยในส่วนของ รัฐธรรมนูญถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ศาลบอกว่า ไม่ผ่านสมมติไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านแต่ไม่
ร่างนี้ก็ตกร่างนี้ก็ตกแน่นอน
ไอ้ที่พิจารณากันมาก็ไม่มีประโยชน์
ก็แน่นอนครับเพราะว่ามันแม้ว่าจะมี2ประเด็น
ครับ
นะครับที่มีการแก้ไขคือมาตรา236คือวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะ แก้ในเรื่องของการโหวตวาระ3ขอได้3ใน 5นะครับโดยไม่ต้องใช้เสียงของสสหรือสวอันนี้คือการแก้ไขมาตรา 256แต่ว่ากับประเด็นเรื่องของการตั้งสสรแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันร้อยกันเรื่องการให้มีสสรฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
เมื่อมันผูกกันและแยกกันไม่ได้เนี่ยถ้าตีความมาบอกว่าไม่ผ่านรัฐธรรมนูญก็ต้องตกไม่ต้องประชุมวันที่17นี้
อืม ไม่ต้องมีการประชุมแล้ว
ไม่ต้องประชุมแล้ว
ก็ถือว่าเพราะว่าการพิจารณาของศาลนี่ผูกพันทุกองค์กรอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ก็คือไม่ต้องประชุมแล้วเพราะว่ามันไปไม่ได้แล้วมันไม่มีอะไรจะต้องมาพิจารณามาก
แต่ประเด็นนี้คุณวิษณุมองที่บอกตั้งแต่ต้นว่าคง
คือผมเชื่อว่าผมยังนี่ความเชื่อส่วนตัวนะไม่ได้วิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ผมมองว่า
คงไม่เป็นอย่างนี้ อ่า ครับ
ศาลก็น่าจะให้ผ่านไป
ครับ
แล้วก็ไปว่ากันไปวัดใจกับสวกับรัฐบาล
อืม
ว่าสวกับรัฐบาลเนี่ย จะคุยกันไหม
ครับ
นะจะคุยกันไหมจะให้ได้84เสียงไหม
ครับ
เพราะว่าหลังจากรัฐธรรมนูญผ่านแล้วนะคุณสมชายมันยังมีอีกขั้นหนึ่งอย่างที่บอกคือในเกมถ้ารัฐบาลอยากจะคว่ำเนี่ยก็คว่ำในเกมได้นะ
ครับ
ก็คือการประชามติ
ไม่โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะด้วยนะเพราะถือว่า
ใช่ถูกต้องก็ในเมื่อประชาชน
ก็บอกว่าประชาชนไม่เห็นด้วยไงใช่ไหม
ใช่พรรคอื่นก็เล่นการเมืองเล่นแง่ไม่ได้ทุกอย่างก็ต้องยอมรับคือเล่นในเกมคือการทำประชามติ
ครับ ครับ
นี่ก็ยังมีอีกช็อตหนึ่งแล้วหลังจากได้ถ้าสมมติประชามติแล้วผ่านไปได้อีกสมมติคุณสมชาย
อืม
ตั้งสสรได้สสรไปร่างมาอีก
ครับก็ยังเล่นเกมในเกมสสรได้อีก
ไปร่างมาอีกไปร่างมาสมมติสสรไปร่างมา แล้วร่างเสร็จ คนจะรับหรือไม่รับต้องไปทำประชามติอีก
โอ้กลับ
ทั้งร่างอีก
ไปที่ประชาชนใหม่อีก
แน่นอน
อย่าลืมว่าที่ผ่านมารัฐธรรมนูญเราก็เคยทำประชามติมาแล้วใช่ไหม
ใช่ก็ปี 60นี่แหละแต่ว่า
ก็ยังโดนวิพากษ์วิจารณ์เลยว่าโดนประชาชนเหมือนกับถูกชี้นำได้ตรงนั้นก็มี
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนั้นมันไม่เปิดโอกาสให้ทั้งสองฝากไง
อืม ครับ
ไม่เปิดให้สองฝากได้ทำการดีเบตกันนะ
อืม
ได้แต่เฉพาะฝั่งคนร่างไงเพราะฝ่ายคนอื่น
ครับ
เดินมาก็จับมั่งอะไรมั่ง
ครับ
ตั้งเยอะแยะไปอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าการประชามติครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับมีจุดอ่อน
อืม
นะทำให้เกิดการไม่ยอมรับเกิดขึ้นแม้แต่ทำประชามติจริง
ครับ อืม
แต่ไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายเห็นแย้งได้กำการ
เหมือนทำอยู่ฝ่ายเดียว
ทำอยู่ฝ่ายเดียวอย่างนั้นมันก็เลย
ก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์มานะฮะ
ใช่ฉะนั้นประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างที่บอกแหละครับว่าผมก็ยังเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย น่าจะให้ผ่านไปได้นะแต่ผ่านไปแล้วก็ไปวัดที่สว
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็มาโฟกัสกันอีกทีหลังจากที่สวแต่ว่าให้เห็นภาพไปนะ
อืม ครับ
ว่า ถ้าไปที่สวไม่ใช่ไปที่สวไปที่รัฐสภาซึ่งจะมีการกำหนด โหวตกันในวันที่17นะก็ต้องไปวัดใจว่าสวไปเสียงจะให้ผ่านหรือไม่
ครับ แต่
ถ้าไม่ให้ผ่านแล้วอย่างที่บอกมันมีผลกระทบยังไง
ครับ
นะครับก็แรงกดดันแรงเคลื่อนไหวทางการเมืองก็แน่นอนก็จะไปพุ่งเป้าไปที่รัฐบาล
อย่าลืมว่าการเรียกร้องของประชาชนนอกสภาก็ยังมีอยู่นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ายุติไปเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่มีการเคลื่อนไหว
ก็จะเป็นเงื่อนไขร้อนเลยล่ะถ้าสมมติรัฐธรรมนูญเนี่ยผมดูแล้วรัฐธรรมนูญจะเป็นเครื่องประเด็นร้อนเลยนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าทุกครั้งทุกยุคทุกสมัยนะ
อืม
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ อย่าเพิ่งชะล่าใจว่าม็อบหมดสภาพแล้วนะ
เขานัดกันแล้วนี่ใช่ไหมที่จะเดิน
ไอ้เขานัดกันแต่ว่า ไอ้รัฐบาลก็ต้องมาประเมิน แบบรู้สึกว่ายังประเมินในลักษณะว่าถ้าสมมุติว่าไม่ผ่านแล้วไงแรงกดดันไม่มีแล้วม็อบยังไงก็เคลื่อนไหวไม่ได้
ครับ
ฝ่ายค้านก็อ่อนแอนะ
อืมถือว่าประเมินต่ำไปนะ
พร รคการเมืองก็ไม่อะไรกปปสก็หมดแล้วทุกอย่าง
ครับ
คือไม่สามารถ คว่ำเขาได้ก็แล้วกันใช้แรงพลังกดดันทางมวลชนไม่ได้ก็แล้วกันนี่คือรัฐบาลพยายามมองอย่างนี้แล้วก็ไม่สนใจการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ถ้าเขามองอย่างนี้ ครับ
ผมว่าถ้ามองอย่างนี้นะมีโอกาสที่จะ ทำให้ กระแสการไล่ทางการเมืองจะ กลับมาแล้วก็อาจจะทำให้พลเอกประยุทธ์ในสมัยหลังเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับ
ครับ ครับอย่าลืมว่าการเคลื่อนไหวของมวลชนนอกสภาเนี่ยเดี๋ยวนี้เขานัดกันแป๊บเดียวก็มากันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วนะใช่ไหม
ผมก็ยังเชื่อนะว่าถ้ารัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเป็นตัวเร่งเร้านะถ้าสมมุติรัฐบาลจะคว่ำไม่เอา
ครับ ครับ
แต่ถ้ารัฐบาลไปสู้ในเกม
ครั้งก่อน
ช่วงของการทำประชามติอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ยังยืดระยะเวลาออกไปได้อีก
แล้วถ้ารับไปแก้ไขก็ยังไม่มีปัญหาอะไรคุณสมชายเพราะ
ระยะหนึ่ง ครับ
ตามขั้นตอนนะ2 ปี อีกเกือบ2 ปีถึงจะมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่พลเอกประยุทธ์ก็อยู่ได้ครบ2
กว่าจะเสร็จนี่นะ
ปีเลยเพราะ
ถ้าไม่สะดุดขาตัวเองเรื่องอื่นซะก่อน
มันไม่ไปไหมนะมันต้องดูสะดุดขาได้ยังไงคุณสมชายเพราะรัฐธรรมนูญยังไม่ผ่านก็ยังรอให้
ครับ
จากนั้นก็รอจน
อ้างได้ว่ารอรัฐธรรมนูญก่อนใช่ไหม
ใช่ถึงจะยุบสภาเพราะเลือกตั้งตามกติกาเดิมใครจะไปเอา
ครับ
จากนั้นก็รอกันไปผมว่าทุกคนทำใจเพื่อรอรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับรอดูการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ในช่วงเวลา 9:30 น.เขากำหนดไว้แบบนั้นนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากมีมติออกมาแล้วเนี่ยทางฝ่ายค้านเองก็นัดประชุมด่วนเหมือนกันนะพรุ่งนี้ทางหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านทุกพรรคนะครับนัดประชุมกันที่พรรคเพื่อไทยนะครับเวลา
ครับ
11 นาฬิกาหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติแล้วนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ทางการเมืองและเป็นเรื่องทางการเมืองที่น่าติดตามและก็ต้องติดตามอีกเรื่องหนึ่งนะฮะในวันพรุ่งนี้
ครับผม
นะครับซึ่งถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรเนี่ย คุณวิษณุแล้วก็ทีมงานของเรา PostToday ก็จะนำมา วิเคราะห์แล้วก็นำมาเล่าให้กับแฟนเพจได้ฟังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันนี้เหมือนเดิมเช่นเคยก็คือเวลาหมดแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเรานะครับโดยเฉพาะคนที่มีคอมเมนต์เข้ามา
ครับ
แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารได้อีกทางช่องทางของเว็บไซต์ของ PostToday ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมกับคุณวิษณุลาแฟนเพจไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story